เฮ้ย เอ้าเป็นสีอะไรอ่ะ
สีฟู
เอาอีก อันที่สอง สีอะไรอ่ะ
สีฟ้า
สีฟ้า อันที่สามมิกมิก
สีเหลือง
เฮ้ย สีอะไรอ่ะ
สีเหลือง
สีเหลือง มีสีอะไรบ้างคะ
สีฟ้าสีเหลือง
โอเค เอด้าพร้อมยัง
ทำแล้วค่ะ
เขย่าเลยนะคะ เอาอีก อุ้ยเป็นสีอะไรอ่ะ สีอะไร
น้ำต่อ
น้ำพัน
น้ำพัน
ต่อไป
สีฟ้า
สีฟ้าเป็นสีอะไรนะอันนึงบิ๊กบิ๊ก
สีเหลือง
ว้าว ต่อไปสีเหลืองเป็นสีอะไรนะเขย่าสิ สีอะไร สีอะไรอ่ะ
สีเขียวอ่ะ
สีเขียวอะ
เอาอยากอีก
เขย่าอีกเขย่าอีก เอ้า มีสีอะไรบ้างคะ
ส้ม
แล้วก็สีอะไรคะ
สีม่วง
แล้วก็สี
สีเขียว
เอด้าชอบไหม
ชอบค่ะ
ถ้าชอบปรบมือสองครั้ง
หนึ่ง